โอ้โหครับเมนูวันนี้คืออะไรครับ คุณฟ้า
ไก่อบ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 
โอ้โหไก่ทั้งตัวนะครับไก่บ้านอบ กับกรอบกิน
สวัสดีครับวันนี้
จ้า มากินข้าวนำกันนะจ้า
ตายัก ตายักษ์ยายนิดช่องตายักษ์ยายนิดครับเด้อมื้อนี้สิมากินข้าว
เอามือลง
สวัสดีสวัสดีก็พ่อเด้อมือ
ลืม ช่องตายักษ์ยายนิดวันนี้สิมากินส้มตำไก่ย่าง ไก่ย่างเป็นตัว
ไก่อบไก่อบไก่
ไก่อบไก่อบ
ไก่อบไก่อบเป็นโตเลยมื้อนี้
อบไก่อบ
ไก่อบตะไคร้
ครับ ส้มตำพี่น้องไม่ส้มตำนี่โอ้เป็นตาแซ่บทำเนี่ย
เห็นอยู่
เว้ยแมงวันนี่ไป
เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บ
บ่ต้องยก
ยกได้ยกได้
ปู
กับปูพี่น้องกับปูนากับปูนากับปูนา เป็นตาแซ่บเด้อพี่น้องเด้อจิ้งหรีดก็มี จินายทอด
นี่ก็เขาลายยางเนาะ
มื้อนี้กับข้าวหลายอย่างมื้อนี้
สฝ่าสะเฟินเฮ็ดให้กิน
ฝ่าพ้นบ่ได้ไป
แม่มาแต่เกี่ยวข้าวเฮ้ยไม่ใช่
เกี่ยว
เกี่ยวหญ้า
หญ้า อ่ะถ่ายเลยบัดนี้นะ
มาเด้อจ้ามามา
มาเด้อครับเด้อ
แซ่บๆ
แซ่บกินอยู่ทงหน้าเลยแหละมันแซ่บ
สงสัยเริ่มจะบ่เคินละ
มันแซ่บมันแซ่บกินอยู่ตรงหน้ามันแซ่บ
มามามา
ฉีกไก่เป็นตอนๆเลยพี่น้อง
ทุ่งหน้าอยู่หน้าบ้าน บ้านอยู่หน้า
กินอยู่กลางทงโอ้ยมึงเนี่ยพี่น้อง โอ้พี่น้อง
อุ้ยโบเขาอยากกินขา
จับเจียว รส
ฝากมาแม่ลูก
ไก่ฉีกครับพี่น้อง
ฝากมาแม่
กลับไปที่พี่น้อง
อบสูนี่ดีอ่ะ หูบ่ใช่ยังเนี่ย
ตะไคร้
ใส่ใจ
พริกไทย ใส่ใจ
เว้
ขาดยังนึง ขาดยังอีกคุณมุนไพ่ให้เดา
มีเดาท่านได้กินเดาซื้อ ต้องดม
เพราะแต่ว่าไม่ยังไงนี่
ไข่เทียม
มีตะไคร้มีพริกมี กระเทียมพริกไทย
ไก่บ้านเด้อจ้าบ่แม่นไก่พันธุ์เด้ไก่บ้าน
ไก่ปากครับเด้อพี่น้อง
ไก่บ้านอบ
อ๋อมันส้มตำฉันมา
แซ่บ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 
ส้มตำกินหรือยัง ส้มตำแบบ เป็นไงพ่อ
เห็น
ครับครับ
เป็นยัง
เอาอีหลีแซ่บอีหลีบ่
ครับ
บุเผ็ดเหรอ
เห็นเดี๋ยว
เผ็ดปะ
ที่ละ
ไผ่ตำไผ่ไทย
เจ้าแล้วตำ
เย้า
เจ้าจะว่าใส่ยังไงเด้อเขาไปชิมดู
เป็นไง
ใส่เด้อ
กับหมูพี่น้อง
กากหมูทอด
กินแม่
อร่อยมาก
มามามาลงมา
แซ่บหลาย
เล็บกินหมักมังคุด
เขามีห้องหวานนำได้มั้นี่ เค้กเค้ก
อย่าหลวงมือดำด้วยมือกินหมักมังคุด
เขาอยากกินกับปู
กินไหม
จับได้พอแล้วจับได้ไหม
ครับเขาครอบครัว
ดาคอยสิเพื่อนบ่
เด้
พี่น้อง
นี่เพื่อความเบิด
ว่ากับปูกับแสบอยู่เด้อหาบ่แม่นย่ามมันยังแสบอยู่นะ
กระปู กระปู
ปูนาแต่ถ้าเกิดว่าพรมแดนไทยลาวเปิดนี่ก็คือกับปูแดงก็มีเนาะ
บัวกับพวก
เขาเปิดให้มาขาย
จำ
ปูแดงคือ the best
จำ
ดี
เจ้ากับปูน่าอีบัว มึงอยากป่ะ
แซ่บแซ่บแซ่บ เออ กินข้าวยังไงพอกินข้าวยังไง พอตุ้ยตุ้ยตุ้ย กับปูแซ่บอ่ะ เอาเฮีย
ตำหงแซ่บ
<laughs> ชอบรสเหนียว
ก็ได้ ธรรมศาสตร์
ส้มตำ แคบหมู
ขาไก่
ตีนไก่
ตับไก่
ครับพี่น้องตับแซ่บ
อันนี้ก็แซ่บได้นี่แม่กวด ชินาย
ง่าย
จิ้งหรีดเหรอก็จิ้งหรีดปะ
กระโดดแล้วกระโดดแล้วง่ายกระโดด
มีอีกตัวหนึ่งเห็นสีคล้ายกันเนี่ยมันซื้ออย่าง
กินไง
เดี๋ยวอะ
น้องแมน
กินง่ายกัน
สดิ้งสดิ้งสดิ้ง
อ๋อแมงสดิ้งเออเห็นมันหรอจิ๊ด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 
ร้อนมากต้นสดิ้ง
อันนี้กินได้เนาะ
เหนียวบ่แม่
โบเหนียวได้ไก่บ้านสำหรับ ถ้ามันอ่อนก็เป็นไก่พันธุ์นะเนาะ
แห้งก่อน
อ๋อพอดี
อบน้ำ อบน้ำแล้วก็มาอบแห้ง อือหือ อือหือ อ้าย จะเอาเป็นไง อือหือ
เข้าตา
แบบ
มือกูประจำตัววันนี้
ไม่แมงวัน หนีไป
เนาะ นี่กูไป กูจะกินยังแมวมึงไหนแล้ว
อือหือ
กูกินกูบอกล้าขึ้นเสียงอย่างระเบิดกิน บัดนี้กูขึ้นเต็มที่แล้ว พอแล้ว
เป็นไง
มีกูประจำตัวแล้ว อยากกินกระดูกอ่อน กระดูกอ่อนเนี่ยจะบ่กินจะกินได้บอกแน่
ปีกปีกให้กินปีก เอาตัว ปีกปีกปีก ไก่บ้านไก่บ้าน เหลืองอุยหุยเลย เอาพอ เอาแม่
เอาข้อมันหน่อยพอมันเป็น
อย่างเนี่ย
อ๋อช่วยกันยังเอาอีกค่ะอีกปีกนึงเนี่ย อ่ะเจ๊
<laughs> ก็กระดูกนั่นนี่มัน
เจ๊อะ
กิน
เจ๊อะ
กินเพียงมันกระดูก
กินสกปรกพี่บ้า
บ่
ดูบ่
อู้ยกับปูก็แซ่บเลย
ถิ่มลงหน้าให้ปลากินต่อ
มัดแล้วนะ
แซ่บ แซ่บค่ะ
จะมักบ่มักจนให้หน้าไปซื้อให้อยู่เล่า
อืม
ปีนี้ไม่ได้กินแล้วมั้ง เจียงนี่เผาอยู่ว่างั้น เผาตัว เผาอยู่
มันต้องเป็นแบบกล่องแบบ H ยังนะ
เฮ็ดดี
H อันไม่เนาะไม่แบบดีๆ
แม่รับไป
โตละ5,000
ครับ เดี๋ยวจนๆไปก่อน
ไก่เจ๊ปาก หมดกินละ
นี่จุบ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  นี่แหละได้ดีเชียง
มันกรุบๆเนาะ
ที่นายมันบ่ได้สดเนาะตัวเดียวมันบ่แซ่บมันต้องกินเลย
มันโผล่บ่
โอ้โหแบบ ลองกินเลย แซ่บ
จะบอกได้ว่าเบิดตัวนี้ นี่ กี่โป๊ะ
ขายเนาะ
อืม
แจ่ว ก็จะ
นี่แต่ยาเป็นคนคั่ว ปูอันนี้มันแข็งกับปูอันเนาะปูแดงอ่ะ เฮ้ยกับเปลือกมันแข็งๆกว่า เป็นไง
เค็มเลยว่ะ เค็มเลย
ยังเค็ม
เค็ม
โอ้
เขาใส่น้ำปลาลายบด
ใส่ไหมเหรอ อ้าวใส่ไหม
คุณ
อุ่นอย่าเพิ่มน้ำปลา
อืม
ให้เพิ่ม ปลามันเขาไปในกระปุกฮะ ของเก่า ของสีอุ่นน่ะปกติแห้งเข้มอยู่แล้ว
มึงช่วยกินข้าว
เขาเลย
มึงช่วยกินข้าวเด้อ
เขา
มามา
เขาเศร้าเขาเศร้า
ได้บอกกบนั่น
พี่น้องมาทักทายพี่น้อง เพิ่นใช้เบ็ด หาปลานี่นะ
โอ้บักบินต่ำนี่ มึงอย่าบินต่ำหลาย มึงสูงแน่ อุ้ยหลังมัน มันกรอบ
หนึ่งสองสาม ปึ๊บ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 
นั่งมาคู่นั่ง นั่งขึ้นเนาะ
เผ็ด
เผ็ดแต่บัดนี้นะเนาะ
อยากตีคนตำด้วยบัดนี้
ตีเพิ่นเสียบอยู่
มันเผ็ด
บ่เผ็ดกับบ่แซ่บ
มันก็จะ
ของทานแล้วนะ
เสียงเก็บหมูกับกับกับ
เสียงของ
โอ้ยไก่ติด
เสียง
ไก่ติด
กรอบแกรบกรอบแกรบ
ไก่ติด
พอกินข้อบ่ พอมากินข้อ
ไป
เอื่อยว่า
ไปว่า
เอื่อย
แม่นบ่
แม่บอก
ไม่หัว
งั้นจะซื้อจะข้อไก่เลย
ซื้อเพราะมันถือ
กินแล้วเหรอคือผมกินแล้วบ่แซ่บ ทำไม สะโพก
อันคืออยู่
นั่งไก่ต้องแบบนี้ไหม
ไปกินน่อง
ดูเลยเฮ้ย สั่งขาตีนกับปูกินแล้วนี่ยังอยากอยู่นะเธอ แม่งำเบิดเลย
ฝนตกว่ะ
ยามเช้า คนจมหนักแสบ
กินข้าวแล้วเฮาก็ต้องกินหวาน
มามา
หวานมื้อนี้เฮาจะมี เครปเค้กที่เฮาได้เฮ็ดอุ้ยน่ากินวะเอียงนิดหน่อย
อันนี้มันยังหนูเนี่ย
อันนี้คือซอสลาด ที่มันเป็นซอสลำไยกับสับปะรดเลย จะมีสองซอสซอสนี่จะมีแค่สับปะรด
อันนี้คือผลไม้ประจำปีเฮา กินข้าวแล้วต้องมีของหวานพี่น้องเอ้ยลูกสาวเพิ่นเฮ็ดเค้กให้กินติดนะจ๊ะ โอ้มีกระดาษมันของมันบ่นาง
อันนี้คือกระดาษไขรองในบ่แม่นหนังสือพิมพ์
บ่
อืม
อาเยีย
เลเยอร์
คือเฮ็ดเป็น
งามบ่พ่อแม่พี่น้อง นี่เด้อของหวาน
กินข้าวแล้วก็กินของหวานบัดนี้
อ่ะ ดันไปทั้งฝุ่นให้พ่อแม่กินก่อน
กินนำกันนี่แหละ อืม
<coughs> น่ากินเนาะ
ซิมแบบบ่ใส่หยังก่อนก็ได้อะ
เนาะ
เอออ่ะ
มา เด้อ
จับขึ้นไปสั่นบ่ได้ว่าสิ
เอาเลย บ่กินที่ละพอกินซื้อบ่ถูกสั่นนำกันเออแบบนั้นแล้วเขาก็พอจะกินถึกมา
บ่ พี่น้องอันนี้ อิหยังเคฟ
เคฟเค้ก
อืม เปรี้ยวเลย
รสเปรี้ยว มันจะได้ตัดเลี่ยน
ว้าว บ่ชอบเลย
<laughs>
อร่อย
ตัวนี้หวานบ่นั่น
ฮะ ตัวใด
ตัวนี้หวานบ่
บ่ ลองกับซอสดู
แม่ว่าเอามันนอนลงเถอะ
เปรี้ยวเกินไปหรือเปล่าวะ
อืม ตัวนี้แซ่บกว่า ครับรับใหญ่อะ
สับปะรดเปรี้ยวมาก
คือเปรี้ยวอะ
ให้มันเจอของหวาน
อืม
หนึ่งหวานหนึ่งจืด หนึ่งหวานหนึ่งเปรี้ยวมันเปรี้ยวปิดแล้ว มันก็ธรรมดาของมันอยู่
เจ้ามากเจ้ามาก
แต่จะบ่กินของหวาน
อืม
กินแบบเปรี้ยวๆใส่กับ เอาแม่กิน อื้อหือ
บ๊ายบายสวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
ปิด
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อ
Subscribe ให้ได้เด้อจ้าเด้อช่อง
ตายักษ์ยายนิด
ตาอยากนั่ง
คันที่ไล
คันที่ไร
กันที่ไลจ้า
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย ขอบคุณหลายๆจ้า
ขอบคุณครับ